ว่า Review สไลม์นะคะ สไลม์ ยืดเดี๋ยวเดี๋ยว ยืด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  ยืดนะ ให้ได้บางติดมือนิดนึง บาง บางมากมาก โอเค นี่ได้ยาวอยู่นะ จะมา Review สกุชชี่ด้วย ของไม่แท้หมดเลยนะ อย่างแรกก็จะเป็น
หนาว
บัชบานะคะ บัชมันโอ้ยผิดอันหรอ เป็น Hello Kitty นะคะ นี่นะคะแท็ก แท็กไม่แท้นะ แท็กไม่แท้ มีคนบอกมาว่าไม่แท้เราก็บอกว่าไม่แท้แล้วกัน
ปิดไฟนะ
แท็กนี่นี่นะ
ฮะ
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
จะต้องปิดเองเหรอ
จ้ะ ก็อะไร
อย่าให้เลอะนะ
มันโถ
แม่
มันโถ อะไรนะ บ้านบ้านเด็กเนิร์ด รูปเฉยๆไม่สโลนะ อันนี้จะเป็น บัน ของเราเอง นุ่มด้วย อันนี้จะเป็นของเราเองนะ
ใส่แล้วไก่
ของเรา ของขายนะจ๊ะ Hello Kitty สโลนะ อันนี้เป็นนี่เฉยๆ ขายเราขายแค่ บาทเดียวเอง บาทเดียว บาทเดียวเพียงเท่านั้น ตุ๊กตาตลาก ไข่สลามนะคะ
รีวิว
ไข่สลาม จับแป๊บหนึ่ง ทาร์ตไข่ บัน สโล ดูสีดูสี อ่าฮะ สูรันเดียวกัน สโลเท่ากันเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้สโลกว่า เลยเลือกอันนี้ บันใส่กลางนะ ไปเห็นแค่อันเดียวเลยสงสัยจะเป็นอันสุดท้ายละมั้ง โอเค นี่สลามต่อเออ ไม่ต้องแล้วสีมุกแล้ว นะคะสีมุกด้วย คันมือเลย ปากกาดินสอน่ารักน่ารักแบบนี้ก็รับมาขายเยอะ ราคาราคา รับ ปอนอสลามทำให้ได้อีกนะ แต่ว่าต้องบอกสีถ้าทำสีขาวแบบเนี้ย มันยากมันยาก มันยากแค่มันยาก ชื่อเรื่อง นุ่ม
จำไว้นะ ฉันเกิดมาเพื่อเป็นนักร้อง แต่เธออะไม่ใช่ ฉันจะจำใส่กะลาหัวไว้
คาโดนาคิตตี้ ซื้อมาแพงในราคาที่แพง แต่ว่าเราว่ามัน คนละแท็กกันนะคนละอย่างอะ แต่แบบ อันนั้นอะเดี๋ยวจะทำให้ดู แท็กยับหมดเลย